สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เป็นการแนะนำการใช้งาน FAST SOT นะคะ เริ่มจากสแกน คิว อาร์ Code แล้วกดที่ลิงก์ด้านบนค่ะ จะขึ้น pop-up ดังภาพนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนค่ะ จะมีข้อความตอบรับอัตโนมัติของงานโสตนะคะ บริการของงานโสตมีให้บริการ สาม งานนะคะ มีงานห้องประชุม งานกราฟิก แล้วก็งานถ่ายภาพถ่ายวิดีโอค่ะ โดยงานห้องประชุมนะคะ เป็นการให้ประชุมผ่านเว็บไซต์นะคะ โดยที่ท่านสามารถกรอกรายละเอียดของห้องประชุมที่ท่านต้องการได้นะคะ โดยท่านสามารถกรอกรายละเอียดของงานนะคะ และสามารถเลือกรายละเอียดการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในห้องโสตในห้องประชุมได้นะคะ และก็จะขึ้นการจองนะคะ ในตารางปฏิทินการจองของแต่ละเดือนนะคะ ก็จะแสดงว่าห้องประชุมรายละเอียดเนี่ยเป็นใครเข้ามาจองเรื่องอะไร และใช้อุปกรณ์งานโสตใดบ้างนะคะ ต่อไปเป็นการแนะนำงานกราฟิกนะคะ งานกราฟิกมีงานให้บริการ สาม งานย่อยนะคะ มีการทำป้ายออกแบบแล้วก็ปริ้นงานนะคะ ซึ่งท่านสามารถกด pop-up รูปข้างบนได้หรือว่าพิมพ์เข้ามาได้โดยตรงเลยนะคะ ว่าท่านอยากให้งานโสตนะคะทำอะไรนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะทำป้ายฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ก็สามารถแจ้งรายละเอียดแล้วก็แนบรูป แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องเมื่อเสร็จงานก็จะแจ้งให้ทราบ ต่อไปนะคะเป็นงานถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ ซึ่งให้บริการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ภาพกิจกรรม แล้วก็ถ่ายภาพทางการแพทย์นะคะ โดยต้องระบุรายละเอียด ต่อไปนี้นะคะเป็นการให้บริการการทำบัตรเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งท่านต้องกรอกรายละเอียดดังรูปภาพนี้นะคะ และถ้าท่านมีรูปนะคะ ท่านสามารถส่งมาใน ไลน์ FAST SOT ได้ โดยที่เป็นการย่นระยะการเดินทางนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาถ่ายรูปที่งานโสตนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่โสตก็จะแจ้งให้ท่านทราบ ท่านก็ไม่ต้องเดินมาถามอีกเหมือนกัน ซึ่งเป็นการลดระยะการเดินทางนะคะ ท่านก็เดินทางมารับงานครั้งเดียวไม่ต้องไปกลับนะคะ ท่านจะได้ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า ขอฝากบริการ FAST SOT ไว้กับเจ้าหน้าที่ยมราชทุกท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ